ลูกค้าไม่กล้าสั่งเนย Shopee เพราะว่ากลัวเนยละลาย
อากาศมันร้อนอ่ะก็สามารถเกิดเหตุการณ์ที่เนยจะละลายได้ในบางเคส
CEO ก็เลยมีทางออกมาให้
หลายคนอ่ะยังไม่รู้ว่าเนย Chubby สามารถสั่งแบบ Shopee ส่งด่วนได้ ซึ่งมันจะได้ของเร็วกว่าส่งพัสดุธรรมดา
ส่งด่วนมันจะมี
สองรอบอ่ะตามนี้เดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้สำคัญมากอย่าลืมเลือกกด Shopee ส่งด่วนนะ
ถ้าเข้าไปแล้วไม่เจอแสดงว่าไม่อยู่ในพื้นที่จัดส่ง
จัดส่งค่าส่งอ่ะก็พูดตรงๆว่ามันก็แอบแพงอยู่นิดหน่อยแต่ว่าสามารถกดเข้าไปดูในแอป
อือหือ
Shopee ได้เขาก็จะมีส่วนลดค่าส่งใดๆมาให้
ไม่ต้องน้อยใจเข้าไปดูในแอป Grab หรือ Line Man ก่อน หรือว่าไปจิ้มลิงก์หน้า bio ก็จะเข้าไปที่ mart เลยแล้วก็จะเด้งไปที่แอปสะดวกมากๆอืม
Grab LINE MAN ก็คือทุกคนเข้าใจแหละว่าสั่งตอนนั้นได้ตอนนั้นจะมีพี่ไรเดอร์มารับของไปส่งเองเลย ค่าส่งอาจจะค่อนข้างสูงนิดนึง แนะนำว่าให้สั่งแบบ3กระปุกขึ้นไป มันจะได้คุ้มกับค่าส่ง
เรื่องหนึ่งที่มันสำคัญมาก ถ้าพี่ไรเดอร์ติดต่อไม่ได้ ออเดอร์นั้นนะจะถูกยกเลิกทันที เข้าไปดูใน Shopee ส่งด่วนใน Grab LINE MAN แล้วก็ยังไม่ขึ้น แนะนำก็คือเรามีขนส่งแบบเย็นที่สามารถส่งแบบข้ามจังหวัดได้ด้วยสำหรับคนที่อยู่ไกลไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแนะนำให้ทุกคนนะสั่งเซต3กระปุกขึ้นไปจะคุ้มค่าส่งกว่าประมาณนี้